เทปที่สองนะครับในเรื่องของการทำบุญไม่ว่าจะเป็นวันนรกเปิดไม่เปิดก็ตามที ทุกคนครับให้เข้าใจตามนี้นะฮะตามหลักฮวงจุ้ยหรือดวงจีนบอกว่าศาสตร์จีนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ากรรมที่เราทำไว้นะฮะหรือเราที่ทำไว้แล้วเนี่ยนะครับทำแล้วก็ให้กับญาติของเราบางทีเขารับไม่ได้เพราะว่าเขากรรมหนักทีนี้วันนี้เป็นวันนรกเปิดเท่านั้นเองเราก็ทำให้เขานะครับถามว่าชงคนนู้นคนนี้ไหมไม่มีชงครับแต่คำว่าโดนนั้นอาจจะโดนเฉพาะคนที่ทำกรรมเอาไว้มากๆนะครับหรือกรรมที่เราไม่เคยแก้หรือกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เขามาทวงคืนนะฮะใช้คำว่าทวงคืนนะครับกรรมทวงคืนนะฮะเขาจะมาทวงคืนวันนี้เขาจะขึ้นมาแล้วฉะนั้นเมื่อเรามอบของให้เขาคือทำบุญให้กับเขาไปนะครับโดยเอ่ยนามเอ่ยชื่อก็ดีถ้าเราจำได้เราก็เอ่ยนามเอ่ยชื่อเขาเลยเขาจะได้รับบุญกุศลแต่อันหนึ่งที่เราไม่รู้จักชื่อเขาแน่คือเจ้าที่เจ้าทางไม่รู้ว่าชื่ออะไรพระภูมิเจ้าที่เอ่ยเจ้าที่เจ้าทางไม่ว่าจะเป็นอะไรที่อยู่ในบ้านเรือนของเราเทวดาที่รักษาอาชีพเจ้าประตูนะครับก็ว่ากันไปนะฮะเจ้าเตาเจ้าประตูเจ้าเตาก็มีนะฮะสำหรับคนทำอาหารเขาก็จะทำกันคนจีนนะเจ้าประตูเจ้าเตาอย่างนี้เป็นต้นไม่รู้ว่ารวมๆกันไปเลยแล้วก็ทำบุญให้กับเขานั่นเองศาสตร์จีนนั้นเป็นเรื่องหนึ่งที่ดีเหมือนกับคนจีนเขาถือว่าพี่ผีนะฮะเป็นเหมือนพี่น้องไปง้อเฮียตีเนี่ยคือเหมือนเป็นพี่น้องกันนะครับเขาก็จะทำบุญให้กันนะฮะไม่ว่าจะเป็นสรรพวิญญาณเขาไม่ถือว่าเป็นดวงวิญญาณที่ต่ำนะเขาถือว่าเป็นพี่น้องกันก็ทำบุญให้กันอะไรที่ทำได้ทำเลยนะครับแต่ผมจะเน้นว่าเป็นเรื่องของข้าวสารนำร่องนะครับดูภาพที่อาจารย์ไปทำนะฮะนี่เป็นเทปที่สองนะเทปแรกท่านดูแล้วเนาะทีนี้อย่างนี้ครับว่าที่ไม่ชงเพราะว่าอยู่ที่กรรมใครทำอะไรไว้บุญใครทำอะไรไว้เขามาทวงคืนฟังให้ดีนะฮะเขามาทวงคืนนะครับทุกคนครับฉะนั้นอย่าไปรอว่าคนวันจันทร์ทำคนคนปีมะแม่ต้องโดนรับกรรมคนปีมะเมียต้องโดนรับกรรมอย่างนี้ไม่ใช่ครับเดี๋ยวไอ้คนที่ไม่ทำจะเสียใจเสียดายนะฮะเพราะเสียดายไปกับที่เราไม่รู้จริงถ้ารู้จริงๆคือทุกคนมีสิทธิ์หรือทุกคนไม่มีสิทธิ์เป็นก็ได้แต่ที่สำคัญนะครับเขามาทวงคืนนะเราทำดีกว่านะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ทำให้กิจการการค้าของเรานะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่อะไรก็สำเร็จเสร็จสิ้นทุกประการเงินงานบ้านเราจะปรากฏแก่ตัวเราครับและความสุขความสมบูรณ์และรวมถึงในเรื่องของในครอบครัวเราก็จะมีแต่ความสุขเงินไหลมาเทมาอย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียวครับฉะนั้นทำเถอะนะครับทุกคนครับไม่ว่าท่านจะเกิดนักษัตริย์ใดวันใดก็ตามที อี พี นี้เขาบอกว่าเร่งทำบุญไม่ว่าจะเป็นวันนรกเปิดนรกปิดนะครับอะไรก็แล้วแต่ศาสตร์จีนศาสตร์ไทยก็ทำไว้ก่อนดีกว่าครับเพื่อป้องกันตัวเรานะครับเพราะว่าตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บมันมาแล้วก็เรื่องของอุทกภัยนะครับวาตภัยนะครับอัคคีภัยทุกอย่างมันเข้ามาหมดเลยทั้งน้ำทั้งไฟฉะนั้นป้องกันไว้ดีกว่าครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับด้วยความปรารถนาดีจากกระผมอาจารย์โรจน์โรจน์เจริญหรือสินแสท่าประสงค์หนึ่งหกแปดอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์จะได้ไม่พลาดการชมคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ